โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้กับผม อี คิว และช่อง SuperQ เช่นเคยครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pixelmon กับซีรีส์จับโปเกมอนให้ครบทุกชนิดเลยก้าวไปถึงอาเซอุสครับผม โอเคฮะ พูดแต่ละคลิปก็ไม่เคยเหมือนกันสักคลิปนะครับผม <laughs> โอเคทุกคนก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ แล้วครับผมนะสำหรับ Pixelmon ฮะเลขสวยพอดีเลยครับ ก็เดี๋ยวต่อจากวันที่แล้วนะฮะที่เราได้มาทำการจับ Ultra Beast ใช่ไหมตอนนี้เหลืออีกสามตัวผม เหลือแมงกะพรุน เหลืออาคาตานะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมเบเวนอมครับผมนะ ประมาณนั้นเป็นเป็นตัวม่วงๆนะของซาโตชิเบเวนอมแล้วก็มีมีแล้วมันก็มีร่างสองด้วยนะร่างสองชื่ออาโกยงมั้งน่าจะน่าจะร่างสองชื่ออาโกยงนะฮะร่างหนึ่งชื่อเบเวนอม แต่ทุกคนจำได้ไหมที่ผมพูดตั้งแต่ part ที่แล้วบอกว่าอาเบเวนอมเนี่ยไม่สามารถเกิดตามปกติได้ทุกคน คือเบเวนอมเนี่ยไม่สามารถเกิดปกติได้ และไม่สามารถอัญเชิญได้ คือมันคือผมไปหาข้อมูลแล้วทั้งใน Google YouTube เอ่ออะไรอะหลายอย่างนะฮะวิกิพีเดียก็ไม่มีนะฮะการเกิดของเบเวนอมแต่ที่ไปเห็นมาเนี่ยก็คือมันต้องมันจะได้จากเอ่อ เอ็น พี ซี Ultra Beast อะไรอะไรสักอย่างนะฮะที่ผมเห็นมา มันเป็นมันเป็น เอ็น พี ซี อะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่ามันได้ยังไง เอ็น พี ซี อะไรก็ไม่รู้อะเออ แต่ไม่เป็นไรแต่ว่าผมได้แก้ขัดก็คือการเอาเบเวนอมเนี่ยมาเกิดที่นี่ผม biome Ultra Forest ครับตรงนี้เลย เกิดที่เดียวกับคาตานะนะครับผมนะเออก็ <laughs> ผมไม่รู้ว่าคือผมไม่รู้ว่ามันจะจับยังไง ผมก็เลยเอามันมาใส่อุ้ยฝนตกด้วย ผมก็เลยเอามันมาใส่ไว้ในนี้นะฮะในป่า forest แห่งนี้ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะว่าเบเวนอมเนี่ยมันจับยังไงก็เดี๋ยวเราก็ค่อยไปจับใหม่นะฮะเอาก็ระหว่างนี้ก็แก้ขัดโดยการมาเอามันมาเกิดที่นี่ก่อนแล้วกันนี่ฮะ Ultra Forest ฮะไม่รู้ว่าอ่าคาตานะหรืออ่าคาตานะหรือเบเวนอมจะเกิดก่อนนะฮะมาดูกันเบเวนอมเบเวนอมเฮ้ยเฮ้ยทุกคนคาตานะเกิดก่อนเหรอคาตานะทุกคนคาตานะมาแล้วคาตานะอยู่ไหนวะคาตานะคาตานะคาตานะนี่ไงนี่ปะไม่ใช่ อันนี้มันโรเซเลียเอ่อคาตานะเหรอ นี่ไงทุกคนเจอแล้วนี่ น้องคาตานะฮะเป็นกระดาษพับครับผมนี่โปเกมอนคาตานะเดี๋ยวเราใช้เป็นอัลต้าบอลนะฮะจับสดๆก็ได้ไปเวลเจ็ดสิบก็ไม่กลัวหรอกมาดิเวลเจ็ดสิบอะหนึ่งสองโหไม่ได้ว่ะสองกิ้งทีหนึ่งไปหนึ่งสองโหสองกิ้งไม่น่าได้ละทุกคนโอเคเดี๋ยวเราใช้เป็นซีคูนแล้วกันนะฮะมาซีคูนใช้เป็นท่าเอ่มมันเป็นกระดาษมันเป็นท่าอะไรท่าต่อสู้ปะเออใช้เป็นท่า Surf ไปก่อนแล้วกันนะฮะไม่น่าไม่ไม่น่าแรงหรอกโอเคได้อยู่ท่า Surf ไปฮะอีกรอบนึงโอเคโอ้ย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 จับเลยครับอย่างนี้ <laughs> จับดิครับเดี๋ยวมองมองไม่เห็นบอลเลย โอ้ยได้แล้วทุกคนได้แล้วโอเค ได้คาตานะมาแล้วฮะทีนี้ก็เหลือแค่เบเวนอมกับแมงกะพรุนครับผมโอเค เดี๋ยวเรารอแมงกะพรุนก่อนเอ้ยเดี๋ยวเรารอเบเวนอมก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปจับแมงกะพรุนทีหลังดูดิมันจะเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็นี่ฮะวิ่งเล่นในแถวนี้ก่อนแล้วกัน ในป่าแห่งนี้นะฮะเราได้คาตานะมาแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปอันนั้นแล้วกันนะฮะ เฮ้ย เอา เดี๋ยวนะคาตานะเกิดอีกแล้วเหรอ คาตานะคาตานะไม่เอาดิ ไม่เอาคาตานะจะเอาเบเวนอมมาคาตานะอุ้ยฮัตซัมโอ้ มาดีฮัตซัมอุ้ยจับจับนี่ก่อนจับฮัตซัมก่อนฮะเดี๋ยวค่อยไปจับคาตานะปิ้งป่องโอเคเรียบร้อยละ คาตานะอยู่ไหนอะคาตานะคาตานะเราจับอีกได้ไหมหรือว่าพอแค่นี้ดี จะจับต่อหรือพอซ้ำนี่เดี๋ยวนะคาตานะอยู่ไหนวะเอาสู่คอยหาคาตานะบ่เจอ คอยหาคาตานะบ่เจอ คาตานะอยู่ไหน คาตานะ อันนี้เจอแล้วทุกคนคาตานะโอเค จับเลยละกันไปฮะอันต้าบอลติดไหมไม่ติดสามกิ้งอีกรอบหนึ่งไปฮะไม่ติดไม่จับแล้วนะ รอบหนึ่งไป ไม่ติดอีกรอบหนึ่ง ไม่ติดไม่จับแล้ว เราเบเวนอมฮะเบเวนอมมาโอ้โหเบเวนอมไม่เกิดเลยฮะเบเวนอมเบเวนอม เฮ้ย เดี๋ยว คาตานะเกิดแล้ว มันเกิดบ่อยจังว่าคาตานะเดี๋ยวนี่เกิดสามตัวติดแล้วนะ นี่ตัวเก่าเนี่ยหรือว่าตัวใหม่ อันนี้ตัวไหนอะนี่ไออันนี้ตัวอันนี้ตัวเก่านี่ตัวใหม่ปะจับป่องตัวอะไรไม่รู้ละ เขาใส่อะไรได้สักตัวได้ไหม มันได้สักตัว เวลเจ็ดสิบเลยอะคาตานะไม่เอาคาตานะจะเอาเบเวนอมเอาเบเวนอมมา ฮัลโหลคาตานะบอกมาเบเวนอมอยู่ไหน แกเอาเบเวนอมไปไว้ที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ฮะ บอกมา เอ้า โอเคทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับนะเอ่อ เกิดไหม เกิดไหม คาตานะไม่ใช่คาตานะเบเวนอมอะ เบเวนอมเดี๋ยวนะเบเวนอมเหรอ ทุกคน ฮะ ผมจะบอกว่า เบเวนอมเกิดตอนกลางวันฮะ ซึ่งตอนนี้คือตอนกลางคืน เบเวนอมไม่เกิด ครับผม ใช่เบเวนอมไม่เกิดฮะตอนตอนกลางคืน เอ้าคาตานะเกิดเฉย <laughs> ไม่เอาคาตานะจะเอาเบเวนอมมาเอาตอนกลางวันมาเบเวนอม เออโหแล้วคือแบบตอนกลางคืนแล้วด้วยฮะหมดสิทธิ์แล้วเบเวนอม ก็เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมเมมที่นี่ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตัวเดี๋ยวเราแวะไปจับแมงกะพรุนก่อนแล้วกันครับผมนะ แต่ตอนกลางวันเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยแวะมาที่นี่ใหม่นะโอ้ไม่นะโหแหลกด้วยเดี๋ยวนะคาตานะอยู่ไหนเนี่ยคาตานะนี่ทุกคนเบเวนอม คืออันนี้คือชื่อภาษาอันนี้คือชื่อภาษาไทยนะแต่ชื่อภาษาอังกฤษเอ่อเป็นอะไรนะพอย พอยอะไรสักอย่างนะฮะจำไม่ได้แล้วอันนี้เป็นภาษาไทยเป็นนี่ก่อนละกันอันนี้คาตานะตัวใหม่วะเนี่ยจับดิโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราจะทำการแวะไปจับแมงกะพรุนก่อนละกันนะครับนะครับผมนะซึ่งแมงกะพรุนมันจะเกิดที่ biome Ultra Deep Sea ครับผมที่เราเคยเจอจาก part ที่แล้วนะฮะ Ultra Deep Sea ที่มันเป็นคล้ายๆทะเลสาบแอ่งน้ำนะผมนะที่มันติดกับติดกับทะเลอ่ะซึ่งผมได้ผ่านมาแล้วแล้วก็ลืมไปแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> ผมจำไม่ได้แล้วว่า Ultra Deep Sea อยู่ตรงไหนอ่ะ คือมันเป็นที่เกิดของอาแมงกะพรุนนะครับผมผม คือเป็นที่เกิดของแมงกะพรุนนะครับนะแต่ว่ามันเกิดตรงไหนก็ไม่รู้แล้วต้องบินเอาปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยใช่ปะเนี่ย Ultra Deep Sea ใช่เปล่า ใช่ไหม ขอใช่เหอะขอใช่ เออทุกคนเจอแล้วครับผม Ultra Deep Sea แสดงว่าตรงนี้เป็นอันนั้นแน่เลยทุกคนที่เก่าที่เราเคยมาตรงนี้จำได้แล้วโอเคนี่ฮะไม่คือพระแล้วผมเรียกว่าอะไรนะพวงพวงองุ่นใช่ไหมเออใช่ มันคือแมงกะพรุนฮะเดี๋ยวรอตรงนี้แล้วกันฮะไม่รู้มันจะเกิดตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะเราก็แคมป์รอแล้วกันนะฮะตรงนี้แล้วฝนตกด้วยอ่ะอ่า แล้วคือนอนก็ไม่ได้นะฮะที่ biome นี้มันแย่ตรงนี้แหละคือแบบนอนทีคือบ้านบึ้มอ่ะบอกเลยแล้วตอนนี้ก็มืดด้วยนะฮะเออเฮ้ยอันนั้นบอสปะนะไม่ใช่บอสโอเคตกใจหมดแมงกะพรุน ฮัลโหลต้องตกปลาไหมเนี่ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมั้ง เกิดหน่อยเหอะหรือว่าต้องลงไปเล่นทะเลหรือเปล่าต้องลงมาอย่างนี้ป่ะ ดูนี้จะเกิดหรือเปล่าตอนนี้ผมมาว่ายน้ำเล่นตรงนี้เกิดไหมหรือว่ามันจะเกิดใต้น้ำป่ะหรือว่าเกิดบนบกไม่น่ามั้ง น่าจะลอยฟ้านะฮะแมงกะพรุนน่ะโอเคทุกคนตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะฮะตอนนี้แล้วมันไม่เกิดจริงดิไอ้นั่นน่ะไอ้แมงกะพรุนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเกิดแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเกิดแล้วครับชื่อ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เฮ้ยเสียงหลอนจัดเมื่อกี้มันร้องอะไรก็ไม่รู้ อู้อู้อยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหายเอาหายหายหายใต้น้ำเหมือนไม่ใช่ข้างบนฟ้าไม่ใช่เดี๋ยวนะมันชื่ออะไรอ่ะเนี่ยทุกคนมันชื่อนินิฮิเลโกเหรอ นิฮิเลโกวะ โอ้โหอ่านชื่อไทยไทยนิฮิวนิฮิวเลโกก็ผมประมาณนั้นนะ อ่านอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะฮะ นิฮิเลโกเดี๋ยวนั้นแล้วมันเกิดตรงไหนใต้น้ำนั่นไงใช่ปะน่ะ ใช่ไหมไม่ใช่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  เออต้องดำน้ำดูปะการังเอ้ยน้องอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยนี่ปะเนี่ยใช่ปะเฮ้ยใช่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 แน่ๆมองไม่เห็นแล้วมองผมจะตายห่าแล้วนั่นไงปลาบอลไปโดนไหมโดนแล้วนี่ไงทุกคนเจอแล้วครับนี่โอ้โหเดี๋ยวนะปลาบอลได้โดนโอ้โหไม่งั้นจมน้ำตายแน่ๆนี่ฮิลเลโกครับผมโอเคฮะ เวลเจ็ดสิบเป็นแมงกะพรุนเดี๋ยวเราใช้เป็นท่า เอ่อ Flash Cannon ไปฮะ โอเคได้อยู่ เดี๋ยวนะอีกทีเดียวมันจะตายไหมน่าจะตายแหละมั้งไม่น่าได้ละเดี๋ยวใช้เป็นอ่าอัตตะวันไปแล้วกันนะฮะไป เฮ้ยผมมองไม่เห็นอะไรเลยฮะมืดมาก <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมใช้ท่า Flash Cannon อีกทีเดียวมันจะตายหรือเปล่าน่าน่าจะตายดูทรงแล้ว ดูเริ่มมันเกินครึ่งแล้วนั่นน่ะ ได้ไหมเฮ้ยได้แล้วทุกคนเฮ้ย จับง่ายมากวับกลับปัตตานี โอเคทุกคนเราได้อ่านี่คือเลโก้แล้วผม เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเท่านั้นเบเวนอมเกิดมาตอนนี้มืดตอนนี้เช้าแล้วผมเจ็ดโมงแล้วนะฮะตอนนี้เบเวนอมฮัลโหลสูเกิดมาหน่อย เหลือตัวเดียวเราจะได้กลับบ้านแล้วครับผมดีใจดีใจ เหลืออีกตัวเดียวเราจะได้กลับบ้านแล้วครับแปดโมงแล้วครับผมตอนนี้แปดโมงแล้วเบเวนอม เบเวนอมฮัลโหลเอ๊ะอันนี้มันไบโอมันเนี่ยอันนี้มัน Ultra Plant นี่หว่าเดี๋ยว ต้องเข้ามานี่ฮะไบโอ Ultra Forest ครับผม แล้วแต่ว่า Ultra Forest ใหญ่มากฮะตอนนี้มันแบบโคตรใหญ่เดี๋ยวลองวิ่งเล่นหน่อยแล้วกันนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมาแล้ว พลอย พลอยเพลพิบพุพิบปุ้ย พลอยพลอยครับผมพลอยพลอยมันชื่อพลอยพลอย พลอยพลอยฮะเบเวนอมทุกคนเห็นไหมนี่ ไอตัวนี้นี่แหละทุกคนที่ผมบอกว่ามันไม่มันมันเกิดตามธรรมชาติไม่ได้อะมันต้องอะไรก็ไม่รู้นี่ฮะนี่ไอตัวนี้เลยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเลยเนี่ย โบสี่สิบมาทุกคนโอเคจับสดๆแล้วแล้วกันฮะมาครับ จับเลยครับจับเลยครับ หนึ่งสองหูสองกิ้งเองเหรอ เฮ้ยสี่สิบเองอย่าอย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัวหนึ่งสองสามทีเดียว โอ้ยไปให้อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองผมไม่ได้แล้วเอ่อเอาเป็นเร็วมาเอ้ยลืมทำหมดแล้วไปไหนละมานี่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 ได้ไหม ไม่ได้อะนี่เลเวลบอลเลยนะรอบหนึ่งไปฮะหนึ่งสองสามทีเดียว อืมไปอีกรอบหนึ่งไปฮะผมไม่อยากสู้อ่ะมันกลัวมันตายฮะหนึ่งสองโหไม่ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ไม่ได้จริงนะเนี่ยเฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god มันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้วเอาหายบอลหายโอ้ไม่ติดเลยเหรอ เฮ้ยเอา เอาติดแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้จับเสร็จหมดแล้วครับผม Ultra Beast ทั้งหมดในโลกนี้ครับผมมีทั้งหมดอ่าสิบเอ็ดตัวนะครับผมนะเอ่อไม่ใช่ดิสิบตัวครับผมถ้าไม่รวมร่างพัฒนากับ Necrozma นะก็จะมีทั้งหมดสิบตัวฮะมีอ่าแมงกะพรุนคาตานะอ่าอ่าลูกโป่งหลากสี อ่าอะไรอ่ะ อ่าเบเวนอมอ่าอาคูจิคิงแล้วก็ยุงนักกล้ามใช่ไหม ยุงนักกล้ามแล้วก็อะไรอีกอ่ะอ่าตัวตึกทุกคนตัวตึกแล้วก็อ่าไอ ไอสายไฟแล้วก็ตัวอะไรอีกนะไอแมลงสาบใช่ไหมทุกคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอะไรอ่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวทำการกลับไปที่บ้านฮะเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับนี่โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่เอ่อเอ่อเซเรเชอร์ชายนะฮะแล้วก็เดี๋ยว warp กลับไปที่บ้านนี้แล้วกัน มาแล้วผมบ้านแสนคิดถึงของเราฮะหายไปโหประมาณสอง อี พี เลยไม่ได้กลับบ้านนานมากเดี๋ยวกลับบ้านโอเคเฮ้ยทุกคนกลับบ้านมาแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปบ้านใหม่เลยแล้วกันนะฮะตรงนี้เลยดูสินี่ทุกคนเห็นไหมโอ้โหอย่างสวยอ่ะโอ้โหโคตรชอบเลย นี่ฮะก็จะมีหนึ่งตัว อ่าเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบทุกคนเห็นไหมครบแล้วครับผมประมาณนี้ฮะโปเกมอนของเราทั้งหมดอ่ะก็สิบตัวแล้วเมื่อกี้ผมนับเก้าตัวได้ไงวะ นี่ฮะสิบตัวครับผมก็ประมาณนี้นะฮะโปเกมอน Ultra Beast ของเราครับผม แต่ยังเหลืออีกสองตัวนั่นก็คือร่างพัฒนาของอ่าเบเวนอมกับ Necrozma ทุกคน ซึ่งการที่เราจะพัฒนาร่างเบเวนอมก็เอามาเก็บเวลนะฮะประมาณนั้นไม่มีอะไรมาก ส่วน Necrozma ผมจะบอกว่า Necrozma เนี่ยมันจะเกิดที่ biome ปกติทุกคน ซึ่ง biome ที่ผมบอกก็คือ biome นี้ฮะ biome Extreme Hill Pass ครับทุกคน ที่คือก็คือที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือที่เกิดของ Necrozma Extreme Hill บวกทุกคน แต่ว่าเอ่อ Necrozma เนี่ยมันจะเกิดเอ่อช่วงกลางคืนฮะกลางวันจะไม่เกิดก็ น่าจะต้องรอตกกลางคืนนะฮะ ประมาณนั้น โอ้ my god โอเค เหลือ Necrozma ตัวเดียวฮะ ก็จะครบแล้วครับผมเอานี่มาดิ ไพพอล พอยพอย พอยพอยโพใช่ไหมอ่านอ่านพอยโพ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะนี่ไอตัวนี้มันเป็นธาตุอะไรเดี๋ยวนะดูก่อน เดี๋ยวเรามาเดินมานี่ฮะ เป็นธาตุ poison ผมธาตุพิษเหรอ เฮ้ย อันนี้ลดเอ่อ special defense แล้วก็เพิ่ม defense ฮะ ตัวนี้ โอเคบิสบิสบอทเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเช็ค ไอ วี พร้อมกับที่เหลือตัวที่เหลือนะฮะ เดี๋ยวค่อยเช็ค ไอ วี ทีเดียวร่วมกับลูกพี่มันอะไอ Necrozma รอฮะรอรอรอโอเคทุกคนระหว่างที่เรารอ Necrozma เกิดเดี๋ยวเรามา อ่ารีวิวบ้านหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ บ้านที่เรายัง ไม่ไม่ได้รีวิวนะฮะตอนนี้ บ้านที่เพิ่งสร้างมาใหม่นะฮะที่ยังไม่ได้รีวิวเลยโอเคเดี๋ยวเรานี่ก็เป็นหน้าบ้านเอ้ยฝนตกอะ มาตกเลยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวโอเคฝนหยุดแล้วฮะตอนนี้ไป ตอนนี้ก็เป็นเอ้ยเดี๋ยวถอดชุดก่อนแล้วกันนะฮะชุดมันมีควันเยอะเหลือเกินโอเคเอาโอเคทุกคนแล้วก็ตอนนี้อ้าวเดี๋ยวฮะ อันนี้จะมืดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหมืดไวเหลือเกินโอเคเดี๋ยวเราทัวร์บ้านก่อนแล้วกันฮะตอนนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะผมคือหน้าบ้านของเราก็จะเป็นแบบสไตล์ modern นะฮะไม่รู้รีวิวทำไมเข้ามาในบ้านก็ประมาณนี้นะฮะก็มีเขาเก็บเอ้ยเดี๋ยวโอ้เพิ่งเห็นโอเคโอ้โหมี fortune มีโอ้โหผมเก็บเอ้ยมี melody fruit ด้วยเหรอ อ๋อนึกว่าหายไปจากกับกับกระเป๋าสีน้ำเงินฮะไม่ใช่อ๋อเป็นของไม่ได้ดูนานลืมหมดแล้วอันนี้ตู้เย็นมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยตู้เย็นอันนี้ฮะก็นี่เป็นห้องนั่งเล่นฮะแล้วก็มีทิน Nintendo ตรงนี้ด้วยโหยังสวยอะข้างบนก็เป็นห้องนอนฮะไม่มีอะไรมากนี่อันนี้เป็นระเบียงหน้าต่างนะตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอ่าห้องนอน ประมาณนี้ฮะจบการรีวิวบ้าน โอเคทุกคนก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รออ่า Necrozma เกิดนะฮะซึ่งพิกัดการเกิดของ Necrozma เปอร์เซ็นต์การเกิดมากสุดก็น่าจะเป็นตรงนี้ฮะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่มืดๆตรงนี้นะฮะตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่านี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหม Necrozma ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมที่ทุกคนเห็นมันเป็นสีแดงนี่ก็คือผมได้ทำการไปปรับ rate การเกิดนะฮะก็เลยให้มันเกิดง่ายขึ้นนะประมาณนั้นก็เห็นไหมทุกคนมีการเกิด Necrozma ที่นี่ทุกคน Extreme Hill Pass เนี่ยรอตรงนี้แหละไม่มีผมไม่ไปไหนละแต่มันเกิดน่าจะยากอยู่นะฮะผมมาดูกันฮะว่าระหว่าง Necrozma จิราชิแล้วก็อีเทเนตัสทุกคนอะไรจะเกิดก่อนกันฮะมาดูกัน โอเคทุกคนฮะพอดีว่ามีการผิดพลาดนิดหน่อยครับผมพอดีว่า เออผมเผลอหยุดอัดคลิปไปแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปใหม่ฮะพอดีว่าตอนนี้มันเช้าแล้วครับทุกคน ก็คือคืนที่แล้ว Necrozma ไม่เกิดฮะ ก็เลยต้องมานั่งรอมันตรงนี้ครับทุกคน ก็คือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้วครับผมนะในเกมนะบ่ายสามแล้วตอนนี้ก็นั่งรอมันต่อไปฮะ ก็คือคืนที่แล้วผมไม่เจอ Necrozma ฮะ Necrozma ไม่เกิดคืนที่แล้วนะฮะ ก็เลยต้องมารอคืนนี้ฮะ คืนที่แล้วเนคคืนที่แล้วคือมันเช้าพอดีฮะ ในคืนที่แล้วคือ Necrozma ไม่เกิดฮะ เดี๋ยวรอคืนนี้ฮะว่า Necrozma จะเกิดหรือเปล่า ตอนนี้ก็นั่งรอ Necrozma ต่อไปฮะ นั่งรอตอนกลางคืนไม่ใช่อะไรโอเคทุกคนตอนนี้หกโมงแล้วครับผมนะ ก็น่าจะประมาณหนึ่งทุ่มครับผมนะ ก็น่า Necrozma ก็น่าจะเกิดแหละนะฮะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเราปิดฝนก่อนแล้วกันนะฮะ weather clear นึงตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วครับผมเหลือ น่าจะเกิดช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มป้าประมาณนั้นครับผมนะในเกมนั้นในเกมในเกม โอเคทุกคนตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วครับผมนะหนึ่งทุ่มแล้ว หนึ่งทุ่มแล้ว Necrozma ออกมาหรือยัง Necrozma ออกมาเถอะพ่อแม่ให้อภัยแล้ว เฮ้ยอยู่เฮ้ยเกิดเถอะขอร้องเกิดหน่อยเถอะนานๆแล้วคลิปนี้มานานแล้วคลิปนี้มานานแล้วนะฮัลโหล Necrozma ไม่เกิดจริงดิโอเคทุกคนตอนนี้สองทุ่มจะสามทุ่มแล้วครับตอนนี้ก็ Necrozma เฮ้ยไม่เกิดจริงดิ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วคือผมได้ปรับ rate การเกิดของมันอยู่นะให้มันเกิดง่ายขึ้นแต่ ตอนนี้คือไม่เกิดแล้วคือมันเกิดยากมากเอางี้ดีกว่าคือมันเกิดยากมากฮะ เดี๋ยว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 หรือว่าตรงนี้มันมีไฟเยอะเกินไปหรือเปล่าต้องไปที่มืดๆป่ะ Necrozma อาจจะชอบที่มืดๆก็ได้นะฮะ ตรงนี้ตรงนี้มีไหม Necrozma เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยทุกคน Necrozma มาแล้วครับเกิดที่ Extreme Hill Pass ที่นี่ทุกคนเห็นไหมนี่ มันเกิดแล้ว ดูดิ ดูมันน่ะ Ultra Beast บ้าอะไรเกิดที่ biome นี้วะเฮ้ย Ultra Beast ไม่เกิดที่ biome biome มันวะ นี่ฮะ Ultra Beast ตัวสุดท้ายทุกคน Necrozma ครับ นี่เลยครับเวลเท่าไหร่เจ็ดสิบปะ เวลเจ็ดสิบฮะโอเค ยัดเป็น Master Ball เลยดีไหมเออเดี๋ยวลองสู้หน่อยแล้วกันนะฮะ Necrozma เป็นธาตุมืดใช่ไหมธาตุมืดจะแพ้เอ่อแมลงกับ Fairy ฮะเดี๋ยวเราส่งเป็นนี่ฮะเนี่ยเอ่อเป็นฟรีซันไปไม่ใช่ดิเป็นเอ่ออะไรนะ ฮัตซัมครับผมฮัตซัมจะเป็นท่าเอ่อ เป็น Air Slash ไปแล้วกันนะครับไปโหเดี๋ยว <laughs> ทีเดียวฮัตซัมแตกบ้าบอเอ่อมิมิคิวมิมิคิวจะเป็นท่า Double Edge ไปแล้วกันครับไปไม่ใช่มันมันเป็น baby baby อะไรนะ Baby Ball Baby Ball Eye เหรอไม่เอาเอาเป็นท่า Astonish ไปแล้วกันฮะ Astonish เออแตก โอ้โอเดี๋ยวนะ โอ้โอแย่แล้วเอ่อ Dragon Dance Eternal Beam ผมน่าจะตายว่ะ ดูทรงแล้ว Necrozma น่าจะตายฮะเดี๋ยวส่งเป็นโฮโอมาแล้วกัน โฮโอ ใช้เป็นท่าเอ่อ Fire Blast ไปฮะ โอเคได้อยู่ไม่ตายยังได้ดี นี่เอ่อ Fire Blast โอ้โหโอ้โหโอ้ยเอาเราตายเฉย โอเคเดี๋ยวยัดเป็นอ่า Ultra Ball แล้วกันนะครับไป ดูดิว่าจะจับได้หรือเปล่าครับ ที่จริงผมก็น่า ผมอยากใช้เป็น Master Ball มากเลยนะ ก็คือแบบว่าอยากให้มันเหมาะกับ Necrozma นะฮะ แต่ว่า ลองดูนะฮะว่ามันน่าจะจับได้ง่ายขึ้นมั้ง อืม มั้งนะ หนึ่ง สอง สามทีเดียว โอ้โห ไม่ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวยัดเป็น Master Ball แล้วกันนะฮะไป สิ่งที่คู่ควรกับนาย Master Ball ครับ ไปครับ มาอยู่กับเรา โอเคทุกคนฮะ Ultra Beast ตัวสุดท้ายฮะ Necrozma ได้มาแล้วครับผมเรียบร้อยปลดล็อก achievement ด้วยนะฮะ one of อะไรอะ any อะไรสักอย่างนะฮะ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้เราได้มาแล้วฮะ เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวค่อยตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งแล้วกัน ไหนขอดูซิ Ultra Beast ทั้งหมดของเราฮะเอานี่มาฮะ นี่มา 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 เอามาให้หมดฮะ เดี๋ยวเอามาเช็ค ไอ วี ให้หมดนะฮะว่าตัวไหนเก่งบ้าง ตัวไหนไม่เก่ง ตัวไหนเก่ง เดี๋ยวเราเอามาดูกันนะฮะ มาดูฮะ ตัวแรกของเราเป็นฟิโลโมซ่าฮะ ดูกันฮะ ไอ วี เอส ครับผม ไอ วี เอส อ่า หนึ่งไปฮะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โห เก่งเอาเรื่องนะฮะ ฟิโลโมซ่า โอเค ต่อไปเป็น อ่า โอเค ต่อไปเป็นนี่ฮะ เป็นตัวหลอดไฟครับผม ไม่ใช่ดิ เป็นสายไฟฮะ ไอ วี เอส สอง ครับ ปึ๊บ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ โห ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ก็เก็บไปก่อนแล้วกัน ต่อไปเป็นนี่ฮะ สตาร์คาทาคาครับผม นี่ มัน มัน มันตัวใหญ่จังวะ มันขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ด้วยเหรอ เป็น เป็นกำแพงครับผมนะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อย่าไปยุ่งได้ไหม ไอ วี เอส สาม ฮะ ปึ๊บ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเก่งฮะ โอ้โห เหมือนจะมีฟิโลโมซ่าตัวเดียวมั้งเนี่ยที่เก่ง ต่อไปเป็นนี่ฮะ ยุงนักก้างครับผมมาฮะ นี่เป็นยุงขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ โอเค ไปฮะ ไอ วี เอส สี่ ครับผม ปึ๊บ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ ใช้ได้นะฮะ โอเค ถือว่าไม่ได้แย่ฮะ เก่งเก่งเก่ง โอเค เก็บมาก่อน ต่อไปเป็นเทคคากุยะครับผม ที่ผม part ที่แล้วที่ผมเรียกว่าคังกุยะ อันเรียกผิดนะ มันชื่อว่าเทคคากุยะครับผมนะ ถ้าชื่อในภาษา ชื่อในญี่ปุ่นนะฮะ นี่เลย นี่ขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ อุ้ยเสียงหลอนจัด เสียงหลอนจัด โอเคเดี๋ยว ไอ วี เอส ห้า ครับ ปุ๊บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคฮะ แล้วนกนี่มันอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เข้า กิกกระเดนไหมฮะ ตายไป โอเค ต่อไปเป็นนี่ฮะ อ่า บาเซ บาเซฟาโลนครับผม นี่ โอ้โห ดูตัวมันอะ คือปกติตัวมันใหญ่ขนาดนี้ป่ะ หรือไม่ใช่ แบบใหญ่แบบเบิ้มเลยอะดูดิ ไอ วี เอส หก ฮะ ปึ๊บ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ฮะ ก็ไม่ได้แย่ ก็สมกับเป็นอ่าโปเกมอน Ultra Beast ฮะ เป็นธาตุไฟกับธาตุผีเหรอ เอาจริงดิ ไอเนี่ยนะธาตุไฟ โอ้โห โอเคทุกคนมาฮะ ต่อไปเป็นนี่ฮะพลอย พลอยพลอยวะ พลอยพอลฮะชื่อสักอย่าง เรียกชื่อ ไม่เคยถูกสักชื่อฮะ ไอเนี่ย ไอเบเวนอมฮะ ไอ พี เอส หนึ่งครับผม ปึ๊บ แปดสิบเอ็ด เฮ้ย เอาเรื่องอะเนี่ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยฮะ แต่ว่า Special Attack น้อยมากฮะ เหลือหนึ่ง จะได้อยู่ ต่อไปเป็น อ่า นี่ฮะ เอ่อ กัสลอดครับผม หรือว่าอาคุจิคิงฮะ มา ไอ วี เอส สองครับผม ปึ๊บ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ก็ใช้ได้ โหดเอาเรื่องกันเนี่ย เอ้ย ไม่ธรรมดาฮะ อาคุจิคิง โอเค ต่อไปเป็นนี่ฮะ คาตานะครับผม คาตานะมาฮะ ไอ วี เอส สามครับผม ปึ๊บ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ คาตานะตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามีคาตานะอีกตัวนะฮะ นี่ จับมาสองตัวนะฮะ คาตานะ ไอ วี เอส สี่ ฮะ ปึ๊บ แปดสิบ ไอ้นี่เก่งกว่า ไอ้นี่เก่งกว่าฮะ นี่ โอ้โห ดูหน้าตามันดิ ต่อไปเป็นนะฮะ แมงกะพรุนครับผม นี่ ปิงปอง โอ้โห มันเป็นตัวเล็กจังอะ ขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้หรอ ส่วนใหญ่โปเกมอน Ultra Beast ขี่ไม่ค่อยได้เลยนะฮะ มาฮะ ไอ วี เอส ห้า ครับผม ปึ๊บ แปดสิบสาม แล้วทำไมเสียงมันหลอนจังอะ เสียงยังหลอนเลยนะฮะ ตัวนี้ โอเค แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮะ เก่ง เก่งมากตัวนี้ โอเค เก็บไปก่อน ต่อไป ตัวไคลแม็กของเราฮะ ตัวที่ตั้งหน้าตั้งตารอมันมานานครับผม Necrozma ครับ นี่
Necrozma.
ขี่ได้ไหม ขี่ ขี่ไม่ได้เหรอ โอ้โห ไม่มันขี่ได้น้อยจัง มานี่ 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 มาฮะ ไอ วี เอส หก ครับ ปึ๊บ แปดสิบเอ็ด โอเค โอเค อย่างน้อยก็ไม่ หกสิบเจ็ดสิบ นะฮะ ใช้ได้ฮะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี ปานกลางฮะ Attack เต็ม Defense เต็มฮะ Special Attack ปานกลาง Special Defense เต็มฮะ แล้วก็ Speed ปานกลางครับผม ประมาณนั้น แล้วเหมือนว่า Necrozma นี่มันจะสามารถรวมร่างกับ อ่า อะไรนะ รวมร่างกับ อ่า โซกาเลโอ กับลูนาอาร่าได้ด้วยใช่ไหม เหมือนจะ เราเหมือนเราจะต้องใช้ไอ้อันนั้นน่ะ นี่ฮะ เราต้องใช้นี้ผม เป็น เอนโซลาโซลาลิเซอร์ครับผม นี่ฮะ เป็นต้องใช้เป็น โอ้โห อลูมิเนียมเพจ ก็อันนี้อะไร Star Piece แล้วก็ Nether Star หรอ เอาจริงปะเนี่ย คือเราต้องไปฆ่า Wither เหรอ Nether Star ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเอนลูนาลิเซอร์ครับผม นี่ต้องใช้ Nether Star เหมือนกันฮะ โอเค อันนี้จะน่าจะเป็นของโซกาเลโอฮะ แล้วก็นี่เป็นของลูนาอาร่าครับผม ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเอาไว้ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ ประมาณก็ ภารกิจการจับ Necrozma ของเรา complete ผมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูจากในโปเกเด็กครับผม โปเกเด็กนี่ฮะ นี่ฮะ ไอโรล่าของเรา เอ่อ นี่ นี่ฮะ โปเกมอนอัลต้าเบของเราจับครบหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้เรียบร้อย complete แล้วก็เหลือโปเกมอนตำนานบางตัวนะฮะ ในนี้ โอเคก็เอาว่าคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ผมสำหรับครับแบบถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เย้